มาเบิ่งครับ อุ้ย โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้กะพาออกไม้หาเอียนหาปลาไหลเก่าครับมาใส่ตุ่มครับผม นี่ครับผมตุ้มแปดหลังที่เก่า จากคลิปที่แล้วก็แปดหลังครับพอดี มันต้องเฉลยคลิปนี้เนาะผมก็เลยเอามาใส่ก่อนครับก็เลยยังบ่ทันได้ส่งให้ คนที่ตอบถือเพราะว่า ต้องเอามาเฉลยคลิปนี้ครับ ใส่แปดหลังครับมาเบิ้งไม้ครับไม้สาหน่อยๆครับ นี่ครับ จากที่พ่อหมองใส่บ่บุมีสาหน่อยๆหนึ่งครับแต่ว่าอยู่แถวนี้มีหลายสายอยู่ครับ แถวนี้มีหลายสาผมก็ที่ใส่ หมองละ สองหลังสามหลังเดี๋ยวหายางรอเบิ่งครับ ไปมาเบิ่งเหยื่อมือนี้ครับเหยื่อที่ใส่มือนี้นี่ครับผม ไข่ไก่กับ หอยเชอรี่ทุบครับพอดีมีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาจัดให้เบิ่งแนวว่าสั่นครับไข่ไก่กับหอยเชอรี่แล้วจัดเลยครับ อุ้ยโอ้แตกมูนปุยแล้ว เดี๋ยวเอามาหลายหน่วยอยู่ครับเอามาสองหน่วย ทุบแห้งโพดครับ นี่ครับผม ไข่ไก่ไข่ไก่ว้าบ นี่ ใส่ไข่สองหน่วยซ้ำซ้ำมาสองหน่วยละหน่วยเครื่อง เหี่ยไปเครื่องหนึงครับ เดี๋ยวคนให้มันเข้าๆกันครับ นี่เข้าไปจัดการใส่เลยครับวันนี้ ไปครับผมใส่ตุ่มเหยื่อหอยเชอรี่กับไข่ไก่ครับผม ครับผม ใส่ตุ่มเสร็จเรียบร้อยครับโอ้ คำมับเลยครับ ไอ สาหลายหน่วยครับ ย่างใส่สาละหน่วยไอสาละหลังครับ เมื่อก็เลยเมื่อย <laughs> ที่ใส่ทิ้งไว้สองขึ้นนึกเอาครับ แต่ว่าโอ้มาแถวนี้มีโอกาสตุ่มเฮียตุ่มหายครับเพราะว่าแถวนี้นี่ผมผมมาดูก็จริงครับแถวนี้แต่ว่าห่าง แบบว่า เขาเจ้าหากินดูนะครับถึงยามมื้อเว้นยามมื้อคืนจะมีจะมีคนหากินอยู่แถวนี้ตลอดครับ กะรุ่นเมืองครับผม เพื่อนมัน ติดตามครับ อีกสองมือว่าอย่างครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่มาใส่ตุ่มเอียนตุ่มปลาไหลไว้ใส่ไว้น้ำสานี่ครับ สองมือสองคืนเลยครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับไข่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาก็เลยเอาลองจัดเบิ้งครับ ไม้นี้เป็นไม้สาสาจะน้อยนิดหน่อยครับผมจะหาใส่หม่องสาละสาละหลังสองหลังครับ ตอนเปิดคลิปไอ้ตอนมาใส่หันบ่ได้ใส่บ่ได้เปิดสานี่ครับแต่ตอนมายามยางมาหอดสานี่ก่อนก็เลยมายามสานี่ก่อนครับ สานี่ใส่ไว้หลังนึงครับนี่ครับใส่ไว้ในปากหกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองยามมึงครับว่าสิหมานบ่ติดตามมึงครับมาลุ้นมึงครับหลังแรกจะเป็นยังไงสิหมานบ่ สงสัยสานี่บ่มีเอียนครับ เงียบกริบครับ เพราะว่าตั้งแต่ตอนนาแรงหัน ผมมาหาหู้กับบ่มีครับสานี่แต่ว่ามาลองใส่เบิ่งซื่อครับเพื่อนฟุกครับ <laughs> บ่มีครับบ่ฟุกครับ เดี๋ยวเรามายามมาอีกสาหนึ่งครับ สานี่ก็ใส่ไว้หลังเดียวกันครับ สานี่ก็บ่มีให้กันครับ ตอนผมมา หาหู้หนาแรงก็บ่มีเด้อครับสานี่ แต่ว่าขี้ตมล้มลมเป็นตะมีครับบ่มีครับ มาลุ้นเบิ่งสานี่ครับใส่ไว้หลังเดียวกันครับ ตอนน้าแรงผมมาหาหู้กับบ่มีหู้กันเลยครับสานี่ <laughs> จักสิหมานบ่ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง โอ้เงียบกริบครับพี่น้องสงสัยที่บ่หมานครับมื้อนี้ยามมาสามหลังละยังบ่ได้อีกตัวอยู่ ลุ้นเบิ่งหลังที่สี่ครับอันนี้สานี่ก็ใส่ไว้หลังเดียวกันครับ มันก็ มันก็หกเติงเทิงครับข้างล่างก็เปลี่ยนครับเดี๋ยวเบิ่งแล้ว หนาซิบ่มีโตคือกันครับ เอ้ยบ่หมานเลยปูกันเลย เงียบกริบครับ มีแต่ประมาทครับ ความหวังก็อยู่ที่หลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้หลังที่หาครับ หลังนี้เป็นสระ สระเดียวที่อยู่บริเวณแถวนี้ที่ผมมาหา มาหาหู้ตอนหนาแรงมันมีมันมีหู้หลายครับแต่ว่ามันใส่หลายหลังบ่ได้เพราะว่าแต่ฟังมันสั้นครับแต่ว่ากะมาลุ้นมาครับเพื่อนมี <laughs> โอ้ยแนวใดดี เงึดไหล อุ้ยสวดเลยครับพี่น้อง หลังแห่งความหวังอีหลี โอ้หนักตึงเลยครับ หนึ่งสองสาม น่าจะประมาณสี่ตัวครับ สี่หรือสามวะ บ่สามกับสี่ตัวครับมันนับบ่ได้ นี่ครับผม สมกับเป็นหลังแห่งความหวังอีหลีสานี่ตอนผมมาหาหู้นี่อุ้ยหู้บ่ยังหลายครับ นี่ครับผม หลังเดียวครับ ซุ่มนันประมาณนี้ครับเจอหลังนี้เข้าไป สามสี่ตัวเลยครับ มีสานี่ครับสาน้อยหน่อยแต่ผมใส่ไปสามหลังครับ ใส่ไปมุมมุมนี่หลังหนึ่งมุมพุ่นหลังหนึ่ง แล้วก็นี่ครับยืดไกลนี่หลังหนึ่งพยายามหลังไกลก่อน จะมานปะ อันนี้ก็ใส่ไปเป็นแปดเลยครับมาลุ้นมั้งครับ เงียบกริบครับสงสัยที่เข่าหลังเดียวแล้วมือนี่ หลังหนึ่งมายัดไว้ในพุ่มหญ้านี่ครับ ลุ้นมั้งครับสิเป็นยังไง โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ ตัววะ โอ้ย เยี่ยหน่อยตัวนึงครับนี่ครับผม แต่ก็ยังดีกว่าแห้วครับดีกว่าบ่ได้ <laughs> นี่ตัวนึงครับนี่ เบิ่งอีกหลังหนึ่งหลังสุดท้ายครับหลังนี้ใส่ไว้ยัดไว้ในปางหกนี้กันครับ เงียบกริบครับบ่มีเลย โอ้ ครับพี่น้องผม ยามตุ้มเสร็จเรียบร้อยครับ ผลงานใส่ตุ้มมื้อนี้ก็ต้องบอกว่า อืม ก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าห่างเอียนเขาบ่บ่หลายหลังครับเพราะว่า หมายมันอาจจะบ่มีเอียนครับผม เพราะหลังที่ หลังที่มันมีเอียนก็ ก็เขาแบบว่า หลายโตเลยครับ <laughs> นี่ครับผมทำงานสองหลังอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกหกหลังบ่ทำงานเลยครับ หลังไงมีหลังไงสองหลังครับทำงานไอ้พวกหลังหน่อยมื้อนี้นี่บ่ทำงานเลยครับ เริ่มตัวแล้วครับเริ่มเฉลยคำถามจากคลิปที่แล้วไปครับไปเบิ่งเฉลยคำถามจากคลิปที่แล้วครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ เอียน ห้าโตหกโตครับสิได้จักขีด <laughs> ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทายผลมาครับ มาเบิ่งครับ ปาบเข้าไป สามขีดเครื่องครับ <laughs> จังไดก็ขอแสดงความยินดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทายถือครับผมสามขีดเครื่องครับ จังไรก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทายถึงนะครับเด้อจากคลิปที่แล้วทายถึงเป็นคนแรกครับ สำหรับคลิปนี้ บ่บ่ได้แจกนะครับเด้อ พอดีเดี๋ยว แจกคลิปสลับคลิปพอดีเดี๋ยวบัญชีเห็นงงๆครับ ก็เลย ก็เลยบ่ได้แจกทุกคลิปครับเดี๋ยวที่แจกคือเอาครับ หาคลิปแจกคือเอา มื้อนี้ก็สายแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปเทอยู่บ้านอยู่บ้านเบิ่งครับว่ามันสิโตใหญ่ปานใดสิพ่อได้เฮ็ดกินบ่ครับแต่ว่าผมแนมเบิ่งมันมีใส่ใหญ่ๆงามๆอยู่ครับพอสิได้น่าที่ได้เฮ็ดกินอยู่ครับไปครับกลับบ้านครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ หลังแรกครับ หลังนี้นี่หลังความหวังครับ ปาบปาบหลังเดียวมีอีกตัววะ หนึ่งสองสามสี่ <laughs> หลังเดียวสี่ตัวเลยครับพี่น้องเจ้าหลังอื่นมาถึงเลย หลังนี้ทำงานหลังเดียวสี่ตัวมีตัวงามครับนี่ครับผม ยังมีอีกหลังหนึ่งครับ หลังไงคือกันหลังไงทำงานสองหลังครับมือนี้หลังหน่อยบ่เฮ็ดงานเลยปั๊บตัวหนึ่งครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด จำนวนห้าตัวครับคลิปนี้ บ่หลายจากบ่หลายซ้ำคลิปที่แล้วครับจำนวนแต่ว่าน้ำหนักนี่หลายกว่า หลายกว่าแน่นอนครับ เพราะว่ามีแต่ตัวงามๆครับผมใส่สวยๆเลย เดี๋ยว มื้อนี้ได้ตัวงามอยู่ครับเดี๋ยวจัดเมนูครับ แต่ว่าจะเฮ็ดกินเมนูหยังกะติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ มาครับพี่น้องกินต้มเอี้ยนน้ำกันครับ ได้เมื่อเช้านี่หาโตครับผมจัดการกินต้มเที่ยงเลย นี่ครับผม โตไงครับโตไง ครับ ต้มไปเปื่อยครับต้มไปเปื่อยเดี๋ยว ก่อนกินข้าวครับผม
เที่ยงห้าสิบแล้ว
ก่อนกินข้าวครับแก่จากบกพ่อกินข้าวแซ่บครับ
มาเจ้ามาเด้อลุงพระมาเด้อ
สดน้ำสดน้ำ สุดยอดครับ
ลุงพระ มาเด้อ เออเขากินเลยได้นี่
ไง
เบิดแล้วสองถ้วยแล้ว
จักบกจักบก คนละบก
เยี่ยม
พอตัวใหญ่เลย
ยกมือพอเรายกโป้พอแล้วว่า
โอ้ยมันพูดละ
อันนี้ไปรับหูรับตาเขา
น้ำ โอ้ยเยี่ยมยอด
เฮือนน้อยยังบ่แล้วเนาะ
ฮะ
เฮือนน้อยนี่ยังบ่แล้วเนาะ
งางงาง
เขาเห็นผู้ใหญ่เขาค่อยเห็นหน้ายุ่ง
เอามันแล้วเถอะ
<laughs> ไม่เห็นเจ้า เอ้ากินอีกแล้วบ่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จักที่หน้ายุ่งใช่ปะ
อันมันมีอัน
บ่แล้ว ค่าเดียว
บ่อนนั่งหลายๆแน่
มันยังไม่ได้
เดี๋ยวยังสิเฮ็ดดีตี
มาก่อนมา มามาคือคือนั่งเลย
ตีอันนี้มาพาดมานี่แล้วก็เอามันว่าจะสมมุติมองนั่ง
ยังไม่ได้เหตุ
ไปห้องไม่ได้กินบ่
กินหรอวะถ้าไม่ได้กิน
กินบ่เอาหันข้าวแล้วพูดจ้ะ
บ่แล้วเขาไม่ได้กินเอียนไหน
อ้าว กินสังทัน
กินที
เมนูตะวัดบุดอก
โอ้ย
ลูกน้องยก
น้อยนัก คุณได้
มาช่วย
อืม
ที่ข้าวจะมากิน
ไม่ยังเลยคือตั้งโจก็อยู่
หมูกับไปจ้ะ
คือเบียร์
เอาได้นี่
เอา คือเบียร์เอาเลยได้
เพื่อนว่ามันคัก ว่ามือนี้เขาก็คือคักกว่า
เขาความมันนั่นบ่
มือเฮือคักกว่ามือเฮือนคุณยายอดมา
โอ้อันนี้เอียนสดได้มันก็คักแล้ว
เอียนสดบ่
เออได้
เออคือเขาว่าเนี่ยนะ
ได้เมื่อเสาร์นี่
เฮือนนั้นก็เฮือนบ่แม่นเฮือนผู้ใหญ่วัดเฮือนเจ้าหั่นล่ะก้อยเนื้อแน่ต้มนั่นแน่
อันนั้นเอียน มือเฮือนคุณยายอดของนะ
ที่ไปหลายๆคนนะที่ต้มหลายๆตัว
มันหลายเทื่อเนาะหลายคนนั่นน่ะ
อืม
โอ้มันหลาย
ที่ที่ต้มหลายๆตัวนั่น
เออเพิ่น
เอียนแซ่ได้
เอียนแซ่ตู้เย็นหั่น
โอ้ หลายคนกิน
ตอนนั้น อันนั้นเอียนแซ่ที่นั้น
เอออันนี้มันก็คักตัว
ที่นี่อันแต่กำนันเพจมีตารางไปนำนะ
อืม
อืม
อันนี้จังแม่น
สดๆเลยนี่บ่แม่นเอียนตาย
อืม
มาครับมามา
นะ
กินเบิดมือ
เอียนใส่ตู้นะ
อืม ไอ้อย่ามาห้องเด้อช่วงนี้
ห้องก็บ่พอแล้ว
<laughs> ห้องไม่ไปได้หวะ
รักกินได้นี่บ่
เนาะ
มาคิดกันบ้าจะได้ไหมฮะ
อ่ะ
บ้าเออ
มาลุมากินลุ เอ้า ของเฮาได้เฮ้ย
ใส่มันติด
เอาเอาไปเบิร์ดเลยเอาไปเบิร์ด
เอาออกมา
เอาไปเบิร์ดโตได้
น่า
ครับพี่น้องผม
ปักดาบบ่
ขอจัดการต้มเอียนสองสวยนี้ให้เบิร์ดก่อนครับ <laughs> มาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไป